สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ <coughs> ขึ้นมาไร่เนาะ วันนี้มีแต่รายการขึ้นเขานะครับ FC ขึ้นไร่ ขึ้นไร่ก็มาบน มาเขา ขึ้นเขาเนาะ เหมือนกันนะครับ FC ก็วันนี้ก็ไม่ได้ขึ้นภูตากมองเนาะ วันนี้ขึ้นภูหลวงนะครับ FC ขึ้นมาไร่มาสวนเนาะ มาพ่นยาหญ้าเนาะ นี่ โอ้ เหลืองแล้ว นี่ครับ นี่ก็คือสวนยางช่างพงนะครับ FC พ่นยาหญ้าไว้ เดี๋ยวมีตังค์เนาะ ก็จะไปซื้อพันธุ์ยางเนาะ มาปลูกนะครับ FC นี่ครับ โอ้ เหลืองหมดแล้วนะครับ FC ทั้งเหลืองทั้งเขียว ตรงไหนยาไม่ถูกก็เขียวอยู่นะครับ ไม่เป็นไรครับ แค่นี้ เอากับยามาพ่นใหม่ พ่นเสร็จแล้วก็ค่อยมาพ่นใหม่เนาะ สวนยางช่างพงก็ โอ้ หญ้าก็ตายเยอะแล้วครับ FC เริ่ม <coughs> ไม่รกแล้ว ทีนี้ไฟก็จะไม่เข้าเนาะ ปีนี้เนาะ ตกปีหน้าเนาะ ไฟก็จะไม่เข้านะครับ FC เพราะว่าหญ้ามันแปนแล้วก็มันไม่รกแล้วเนาะทีนี้ โอ้ นี่ครับ มา วันนี้ก็ช่างพงก็จะขึ้นอีกที่หนึ่งเนาะ ตรงที่หนึ่ง ผมมาตรงนี้ก่อน โอ้ ตรงถูกไม่ถูกเนาะ นี่ครับ ตรงพ่นยาไม่ถึงก็มีนะครับ FC ตรงถึงก็มี ส่วนเยอะเนาะ ส่วนน้อยนะครับ FC ซึ่งตรงที่ยาไม่ถูกนี่ครับ โอ้ ต้นยางพาราช่างพง ทำไมมัน โอ้ ไฟไหม้เนาะ ตรงนั้นเนาะครับ FC <coughs> นะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ FC วันนี้ก็ขึ้นมาคนเดียว ช่างพงพ่นเสร็จแล้วเนาะ แถวนี้ ก็ของผมก็พ่นอีกประมาณสักหกเจ็ดกล่องเนาะนะครับ กล่องยาที่ผมถือขึ้นมา โอ้ แดดนะครับวันนี้ ยังดีครับ มีลมอยู่ อากาศจะไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ FC โอ้ <coughs> นี่แหละครับ อยู่แบบพื้นที่เหมือนพื้นที่จำกัดเนาะ เพราะว่าที่ราบมันน้อยนะครับ FC ต้องได้ขึ้นเขาเนาะ ขึ้นทำไร่ทำสวน อยู่กลางภูเขานะครับ เพราะว่าตรงที่ราบมันไม่มีนะครับ FC ก็ผมก็มาต้องได้ขึ้นมาทำบนเขาเนาะ กลางภูเขา ไม่ใช่หลังเขานะครับ FC ตรงที่เป็นภูเป็นเขานะครับ นู่นของเขาก็เหมือนกันครับ FC เห็นไหม อยู่ <coughs> มันเป็นที่ราบแบบนี้นะครับ FC ราบก็ราบไม่เท่าไหร่นะครับ FC แต่เป็นเนินๆ นิดนึง ก็พอได้ปลูกมัน ปลูกอ้อย ปลูกมัน ปลูกยางพาราได้เนาะ เห็นไหมครับเนี่ย โอ้ หญ้าช่างพงเหลืองหมดแล้วนู่น นู่น โอ้ เร็วจริงๆ นะครับ ช่างพงพ่นยา พ่นพร้อมกันกับผมเนี่ย โอ้ เดี๋ยว มองไปก็เห็นนะครับ FC นู่น ช่างพงก็พ่นไว้นะครับ FC พ่นยาไว้ ผมก็พ่นไว้ คันหญ้าตายหมด ก็ปลูกยางเนาะ ตอนนี้ ปีนี้นะครับ FC อาจจะปลูกยางได้เนาะ โอ้ นี่ครับ หญ้าส่วนที่ไม่ตายเนาะ ที่หญ้าไม่ถูกยาเนาะ นี่จะเป็นหย่อมเป็นหย่อมนะครับ FC เพราะว่าเข้าไปไม่ถึงเนาะ หญ้ามันรกเกิน ต้องทำแบบนี้แหละครับ ถึงจะเข้าไปถึงพ่นยาได้ ด้านในเนาะ ครับ FC นู่น ไม่รู้อยู่ตรงไหนเนาะ บ้านผมกับบ้านช่างพง โอ้ มองไม่เห็นหรอกครับ FC มันอยู่ไกลเนาะ ต้นไม้ ต้นยาง ต้นไม้ก็เขียว ถ้าไปมองอยู่ภูลูกนี้เนาะ จะเห็นนะครับ บ้านผมกับบ้านช่างพง โอ้ ถ้าอยู่ด้านนอกแบบนี้นะ ก็แบบบ้านผมกับช่างพง โอ้ สบายนะครับ FC อยู่ในเมืองเนาะ อยู่ในบ้านแบบบ้านใหญ่ อยู่ทางด้านในบ้านเนาะ โอ้ ผมเข้าไปดู เข้าไปนั่งไม่ถึง 5 นาทีนะครับ FC ไม่รู้เป็นไงเนาะ เพราะว่าอยู่ด้านนอกมันสบายสบายครับ FC ชอบแบบนี้แหละครับ FC ชอบภูเขา ชอบขึ้นภูเขา แต่ก่อนก็ผมก็ขึ้นภูเขา ขึ้นภูหลวงนี่ โอ้ เกือบทุกวันนะครับ FC ขึ้นไปเล่นกับพระอาจารย์ ขึ้นหาอยู่หากินบ้างนะครับ FC ก็นี่ครับ ด้านโน้นก็ภูตามอง อันนี้ก็ภูหลวงเนาะ สวนภูหลวงนะครับ FC ตรงนี้ ด้านโน้นก็เป็นภูถ้ำพระนะครับ FC สูงๆ นู่นเนาะ นี่ภูหลวงนะครับ FC แต่ก่อนนี้ผมจะขึ้นบ่อยจริงๆ นะครับ ไม่ได้ขึ้น ขึ้นวันหนึ่ง ไม่ขึ้น 1 วัน ขึ้นสอง ลงมาพัก 1 วันเนาะ ตื่นมาวันใหม่ก็ขึ้นไปอีกนะครับ FC โอ้ เดินขึ้นนี่ เป็นกิจวัตรเลยนะครับ FC นู่นหมากเม่ามันแดงๆ แล้วนะ ยังไม่สุกนะครับ เดี๋ยวแดง เริ่มแดงแล้วเนาะ ครับ ผมก็มาพ่นยาหญ้าเนาะ นี่ครับ กล้องถังฉีดยา มาครับ FC วันนี้ เมื่อวานนี้ก็ขึ้นเขาภูตากมองเนาะ ขึ้นหาอยู่หากินนะครับ FC วันนี้ก็ไม่แน่นะครับ ช่วงบ่ายเนาะ ไม่แน่อาจจะขึ้นนะครับ FC ขึ้นไปหาอยู่หากินเนาะ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ